ครับผม เก่งนะฮะชชนะวิทย์ฉายแสงประธานสโมสรฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี ครับ ก็ คะแนนกลับมาเป็นเราตามอุดรแค่หนึ่งแต้ม ก็ทำให้เราเฮ้ยยังอยู่ในเส้นทางนี่หว่าเพราะว่าถ้านัดหน้าเนี่ยเราชนะ เอ่อเมืองเลยได้เนี่ยแล้วการ เอ่อ เพย์ออฟเกิดขึ้นได้แล้วก็ลำพูนเนี่ย ในบ้านเขาก็ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ย ผมคิดว่าลำพูนต้องมุ่งมั่นแน่นอนเพราะว่า ท่านประธานสโมสรลำพูนก็พูดอยู่เสมอว่าจะเอาสิบห้าแต้มเต็มเพื่อตอบแทนแฟนบอลชาวลำพูนที่เข้ามาดูการแข่งขันในวันเสาร์พรุ่งนี้ และเป็นการฉลองชัยไปด้วยนะครับซึ่ง เราก็ดีใจว่า ลำพูนมั่นใจถ้าลำพูนเต็มที่ผมคิดว่า ยากพอสมควรนะครับที่ลำพูนจะแพ้คาบ้าน นะครับ แต่ถ้าฟุตบอลมันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ มันได้ทุกหน้านะครับ เราจะคนเราตั้งความหวังไว้มาก ถ้าเกิดผิดหวังไปมันก็จะเสียใจมากนะครับแต่ผมก็ไม่ คิดว่ามั่นใจว่าหนึ่ง เราเอาชนะเมืองเลยได้ สองก็คิดว่าลำพูนไม่แพ้ในบ้าน แต่ฟุตบอลก็คือฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็เผื่อระยะทำใจไว้นิดนึงนะครับ พูดไปแล้วเนี่ยพูดว่าแน่แน่แน่เป็นไงล่ะ อุดรชนะลำพูนขึ้นมาใช่ไหมฮะ เราก็ดูถูกลำ ดูถูกอุดรก็ไม่ได้นะครับเป็นทีมที่ดีมากนะครับ แต่เขาเกิดมุ่งมั่นขึ้นมาแล้วลำพูนเล่นไปแบบ โค้ชแบบไม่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 มุ่งมั่นหรืออะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งผมไม่อยากพูดอะไรมากนะครับอยากให้เกมเป็นคำตอบดีกว่า นะครับก็ เราไปก็คือไป เราไม่ไปก็คือไม่ไป ก็แค่นั้นนะครับตรงนี้ก็ ก็ดีใจพรุ่งนี้อีกนิดเดียวนะครับผมก็เหนื่อยแต่มีความสุขผมก็พร้อมนะครับ แล้วก็ยินดีอีกอย่างหนึ่งก็แฟนบอลเข้าชมการแข่งขันได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสนามเรา สี่พัน ก็เข้าได้ หนึ่งพัน คนนะครับ ก็แฟนบอลให้การตอบรับดีมากก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับพรุ่งนี้แฟนบอลเข้ามาชมนะครับก็ตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับสวมแมสมา เว้นระยะห่างนะครับเสียดายไม่มีกอง เอ่อในอดีตแชมป์ลีกที่ผ่านมาเนี่ย สนามแตกนะครับ สองสมัยที่ผ่านมาสนามแตกนะครับคือไม่มีที่นั่งนะครับ ยืนดูในภาพย้อนกลับมาเสียดายปีนี้ภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องภาวะโควิดด้วย แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างประดังเข้ามาแต่ว่าแฟนบอลก็ยังให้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  เข้าแรงใจเข้ามาเชียร์ในวันพรุ่งนี้ผมคิดว่า หนึ่งพัน คนเต็มแน่นอนเต็มเต็มเลเวลที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็ แต่ถ้า ไม่มีภาวะโควิดและเศรษฐกิจดีผมว่า สี่พัน ก็เต็ม นะครับเต็มถ้า อัดได้ใน สี่พันห้าร้อย ก็ได้ครับ ห้าพัน ก็ยังได้นะครับ แต่ว่า หนึ่งพัน ก็กราบขอบพระคุณแล้วนะครับ ที่พรุ่งนี้มาเชียร์กัน จะรับปากนะครับว่า เราจะเอาสามแต้มให้พี่น้อง ชาวฉะเชิงเทราทั้งจังหวัดที่ให้แรงใจเชียร์นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเราไปบังคับอะไรไม่ได้ มันเป็นไปตาม สภาวะ Football นะครับ ถ้าผลการแข่งขันไปไปเป็นในทิศทางที่ดีตามที่เราได้คาดคิดไว้ พรุ่งนี้หมดเวลาการแข่งขันเราก็จะมารวมเฮกัน ที่เราจะร่วมสู้ในสัปดาห์หน้าเลยนะครับวันเสาร์หน้าเนี่ย จะเป็นนัดสำคัญ ขอให้ภาวนาขอให้ปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อจะให้แฟนบอลเข้ามาเป็น สองพัน คน เจอเมืองกาญจน์หรือราชประชานี่โอ้โห ยังไงที่นี่คือแปดริ้วนะครับ มั่นใจอยู่แล้วออกไปเยือนก็ทำให้ดีที่สุดเหมือนนัดที่เราไปเยือนบ้านค่ายเหมือนนัดที่เราไปเยือนพิษณุโลก เราก็มีโอกาสก้าวขึ้นสู่ Thaileague สองตามที่ผมและน้องๆต้องการได้นะครับ